ทันทันทันมาแล้วจ้าปลานิลจ้า <laughs> อันนี้ครับผลงานครับการดำน้ำยิงปลากลางคืนนะครับ ปลาคลองมีไซส์2ได้ไงวะ สวัสดีครับ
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 วันนี้เรามาเล่นน้ำลำตะคองอีกแล้วครับเช่นเคยครับชุดเดิมวันนี้ที่สะพานเขียวเหมือนเดิมครับ
เพิ่มเติมคือ
เปลี่ยนเวลาใหม่ยาวไปตี
มีสองคนเพิ่ม
2นู่นแหละ
มีสามคนมาเพิ่ม มีสามคนสามคน
ขยับมาหน่อยมันเห็นได้มืดๆอ่ะ
โอ้ที่จะบอกว่าเขาดำ
อันนี้ไอชัยมาจากบุรีรัมย์ด้วยครับ พามาเล่นน้ำกลางคืนครับที่ลำตะคองนะครับ คอยรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กลางคืนมันจะมืดหน่อยนะครับเอาไปฉายส่องส่องส่อง รอดูผลงานจัดไปพี่น้อง
สายมดอย่าพลาดสวัสดีครับบ๊ายบาย
มองส่องไปดิ นี่ครับนิลใหญ่ครับพี่น้อง จัดมาคนละตัวครับอุ้มแล้วครับตอนนี้ ทันทันทันมาแล้วจ้าปลานิลจ้า
มืด
เหรอ
อันนี้ครับผลงานครับการดำน้ำยิงปลากลางคืนนะครับ ปลาคลองมีไซส์2ได้ไงวะ มือเด็กป่ะวะ
ไม่เด็กนะครับ
แต่ว่าตามันนี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งเห็นไหมตามัน
นี่นะครับปลานิลคลองลำตะคองนะครับ
ดูตุ๊กตาเลยพี่
นี่นะครับเต็มกระบะเลยนะครับ
สังเกตขวดซันไล10 บาทนี่เล็กไปกระทัดรัดเลย
ช่างหาที่เปรียบจริงๆคนเรา
เล็กกระทัด นี่นะครับตอนนี้
สูงใหญ่ไป
โอ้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 ลายคักลายเนี่ยโอ้ พี่น้องเต็มกระบะเลย คลิปดำน้ำยิงปลาคลองลำตะคองวันนี้ก็หนาวจัด ก็พอได้ตัวครับพอได้แบ่งกันไปกินนะครับพี่น้อง
หำหายเลย
ต้อนรับการมาเยือนจาก บักชัยจากบุรีรัมย์เปอร์นะครับ ก็
มาไกลมาก
พอได้ยิงปลาอยู่ครับยิงแต่ปลาใหญ่นะครับปลาเล็กเราไม่ยิงวันนี้ ปลากดเยอะมากครับแต่ว่า ปล่อยให้มันโตกัน
ปล่อยมันโตกันนะปล่อยมันโตกัน
ยิงเอาปลานิลอย่างเดียวปลานิลดูไซส์ใหญ่ครับเต็มกระบะรถ ประมาณนี้ กระบะรถ ดู ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 2-3 โลประมาณนี้ตัวละแต่ละตัวใหญ่จัดครับ มันเป็นปลาลำตะคองที่มันขึ้นมาจากเขื่อนนะ
มันสิลอกขาจริงนะเนี่ย
อันนี้ทีมงานนะครับ
ว่านี่หมา
ฝากคลิปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยจะได้มีคลิปให้ FC ได้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับการดำน้ำยิงปลานะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อทักเฟซได้นะครับ ยินดี
เดี๋ยวจะพาไปหำหายครับ
ให้คำปรึกษานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วู้ฮู้หมอส
บ๊ายบาย
องไฟกูนี้
ไปทำไป
สุดยอดพี่น้อง อุ้มยกสิ โอ้